สวัสดีนะครับเนาะวันนี้นะครับ ก็มาเจอนะครับเนาะแม่บ้านกำลังทำอาหารพอดีนะครับ ก็กำลังทอดหมูอยู่นะครับ ก็ทอดได้นานแล้วเนาะสีก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ สีเหลืองเลยนะครับเนาะ มีทอดหมูนะครับวันนี้
อ่อมไก่
แล้วก็อ่อมไก่นะครับเนาะขอดูอ่อมไก่หน่อยนะครับ อ่อมไก่นะครับเนาะวันนี้ โอ้หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ต้องตัก ตักน้ำ
มีอะไรมั่งนะครับอ่อมไก่นะครับเนาะใส่อะไรมั่งนี่นะครับ
ผักชีลาวต้นหอม
ผักชีลาวนะครับเนาะแล้วก็ต้นหอมนะครับ
ต้นหอมผักกาดดอก
ผักกาดดอกมะเขือมีไหมนะครับเนาะ
มีมะเขือแล้วก็บวบ
มีมะเขือแล้วก็บวบนะครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นฝีมือแม่บ้านนะครับ มีข้าวเหนียวหรือเปล่านะครับเนาะ
ข้าวเหนียวอยู่ข้างใน
มีข้าวเหนียวด้วยนะครับวันนี้ก็จะได้ทานอาหารนะครับแบบอีสานบ้านเรานะครับ ก็อร่อยอร่อยกันนะครับเนาะวันนี้นะครับ ค่ำเย็นนี้นะครับ น่าทานมากเลยนะครับเนาะทอดหมูนะครับ กำลังเหลืองเลยนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็จะได้ทานเนาะได้ทาน ทอดหมูนะครับแล้วก็อ่อมไก่นะครับ
มีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียว
อ่อมไก่ข้าวเหนียวนะครับเนาะวันนี้ก็
หมูทอด
มาไม่ทันครับเนาะมาไม่ทัน ทำอ่อมไก่นะครับ ก็มาก็แม่บ้านเขาทำเสร็จแล้วนะครับเนาะก็เหลือแต่ ทอดหมูนะครับ ก็ เอาทอดหมูเนาะ ก็ได้ถ่ายเนาะทำทอดหมูนะครับ ก็น่ากินเนาะ มาแซ่บๆด้วยกันนะครับเนาะวันนี้นะครับ ก็ มาทานเนาะอ่อมไก่นะครับแล้วก็ทอดหมูด้วยกันเด้อทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ